สวัสดีครับผมคลิปนี้จะพามาชมความสวยงามของดอกไม้ที่มากด้วยสรรพคุณนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านหลายคนที่เห็นคลิปนี้แล้วก็น่าจะรู้จักดีนะครับไม้ดอกไม้ประดับชนิดนี้มีดอกสีเหลืองสวยงามครับมีชื่อว่าทองอุไรเราอาจจะเคยเห็นตามเกาะกลางถนนนะครับที่เขาปลูกไว้เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่ถือว่าออกดอกได้เกือบๆตลอดปีนะครับเมื่อสองเดือนก่อนผมได้ซื้อมาสองต้นนะครับคู่นี้เลยเป็นทองอุไรดอกสีเหลืองตอนนี้ก็กำลังออกดอกสวยงามเลยครับเป็นทั้งไม้ประดับที่สวยงามและเป็นทั้งไม้มงคลซึ่งคนโบราณเนี่ยเชื่อว่าการปลูกทองอุไรเนี่ยมันจะช่วยเสริมชะตาของผู้ปลูกได้นะครับส่งเสริมให้เจริญรุ่งเรืองประมาณนี้มีเงินมีทองร่ำรวยมั่งคั่งประมาณนี้นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะและคนโบราณยังบอกว่าการที่จะปลูกให้เสริมดวงชะตาจริงๆเนี่ยต้องให้ผู้นำครอบครัวเป็นคนปลูกนะครับและต้องปลูกไว้ทางทิศเหนืออันนี้ผมเพิ่งมาค้นคว้าข้อมูลดูเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยผมเอามาปลูกทางด้านทิศเหนือของตัวบ้านแล้วมันก็ออกดอกทั้งสองต้นเลยสวยงามมากนะครับเหมือนที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้เลยซึ่งสรรพคุณทางยาเนี่ย ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะนำดอกของทองอุไรเนี่ยมาทำเป็นชานะครับมีสรรพคุณแก้หวัดแก้ไอแก้ปวดหัวลดไข้นะครับแก้ปัญหาโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารประมาณนี้นะครับอีกทั้งยังช่วยลดน้ำตาลในเลือดมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระนะครับและยังช่วยลดอาการอักเสบต้านเชื้อแบคทีเรียอันนี้คือสรรพคุณโดยรวมของไม้ประดับที่เราอาจจะเคยเห็นตามข้างทางนะครับตามถนนสาธารณะที่เขาปลูกไว้มีดอกสีเหลืองสวยงามเป็นทั้งไม้ประดับไม้มงคลและก็สมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพแต่ถึงอย่างไรก็ตามทางด้านของสมุนไพรเนี่ยก็ต้องศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็ซื้อมาปลูกไว้เห็นว่าสวยดีตอนนี้ก็กำลังออกดอกสวยก็เลยค้นคว้าข้อมูลเสริมนิดนึงแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับความเชื่อเรื่องความเป็นมงคลเสริมดวงชะตาอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าเราทำอะไรแล้วเราสบายใจเรามีความสุขกับสิ่งที่ทำเห็นแล้วสบายใจดูแล้วสบายตาผมว่านั่นแหละคือมงคลชีวิตที่ดีที่สุดครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับผม